สวัสดีนะเพื่อนๆ วันนี้เรามี เราได้ห่างหายไปนานนะ วันนี้เราก็มีอาหาร ที่เพื่อนๆหลายๆคนก็อยากจะกินนะ เชื่อได้ ท่านนั่นแทนนั่นก็คือ นี่บ้านแกะปูสาขาพนัสนิคมนะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราสั่งอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูนะว่า ชิ้นแรกคืออะไร อันนี้เราเสียตังค์เองนะ เราไม่ได้แบบมารีวิวแบบ ฟรีๆนะ อันนี้นะเพื่อนอย่างแรกนะเพื่อน นี่ข้าวผัดนะเพื่อน เรายังไม่มีช้อนเลยเนี่ย เราขอช้อนได้สิ เดี๋ยวเราขอทีมงานขอช้อนทีมงานด้านหลังนะ เดี๋ยวเราออกมาในถุงกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเราจะได้มาแกะโชว์ อันนี้เป็นข้าวผัดนะเพื่อนเป็นไซส์เล็กนะ เพราะว่า ถ้าสั่งไซส์ใหญ่เราอาจจะกินไม่หมด นี่อันนี้เป็นปลาหมึกนะเพื่อนๆ น่าจะปลาหมึกนะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูทีหลังแล้วกัน นี่เพื่อนๆนี่เป็นไฮไลท์สำหรับเราเลยนะ นี่เพื่อนเห็นไหมปูไข่ดองเยิ้มๆนี่จ้า เดี๋ยวเราออกมาตั้งก่อนนะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะเขาให้เรามาเยอะมาก อันนี้เป็นผัก เป็นน้ำจิ้มนะเพื่อนๆ น้ำจิ้มน่าจะเป็นน้ำจิ้มปูไข่ดอง อันนี้จะเป็นไฮไลท์ของเราอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆ นั่นก็คือ
ปูถอดร่าง
ปูที่แกะแล้วนั่นเอง เรียกปูอะไรนะ
ปูถอดร่าง
ปูถอดร่างเพื่อนๆปูถอดร่างนี่นะนี่นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะอะไรกันก่อนดี อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะ เรายังไม่ได้เอาถ้วยมาเลยนะ เดี๋ยวเรา <coughs> อันนี้เดี๋ยวกินยังไงเรายังไม่รู้นะ เดี๋ยวเราขอกินอันที่กินเป็นก่อน อันนี้จะเป็น โอ้ข้าวผัดปูเพื่อนๆดูปูดิ ดูดิ ดูดิ ปูกล้ามเบ้อเร่อเลย อันนี้เราคลิปนี้เราจะไม่มีการตัดต่อนะ เราจะไลฟ์สด เอ้ยไม่ใช่ไลฟ์สดโชว์สดๆแบบไม่ตัดต่อนะ เดี๋ยวกล้องต่อไป ตอนนี้เราก็จะเหงื่อแตกนะ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดพัดลม ไม่ได้เปิดแอร์นะเพราะเดี๋ยวกลิ่นออก โอ้เพื่อนดูนี่สิปลาหมึกย่างดูสิ ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมนะอาหารเดี๋ยวเราปรับให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงใกล้ๆนะ เนี่ยเพื่อน เราก็จะวางให้มันดีๆนะ ร้อนมากอะตอนนี้ ของเยอะจัด อันนี้เพื่อนเป็นปูที่แกะแล้วมันจะมีแบบไม่แกะก็มีนะ ไซส์ S M M แล้วแต่นะ พอดีว่าเราแกะไม่เก่งเราก็เลยสั่งแบบแกะแล้วนะ นี่เพื่อนเพื่อนดูดิโอ้ย สุดยอดอะ ทีมงานเราขอถ้วยในอยสีมีไหมเดี๋ยวเราจะ <coughs> แกะน้ำจิ้มแล้วก็ชิมด้วย
ก็แกะถ้วยพลาสติกสิ
ทีมงานบอกมาว่าให้แกะใส่ถ้วยพลาสติก
ก็นั่นน่ะถ้วยนั้นน่ะ
โอ้ย อันนี้เป็น ปูไข่ดองนะเพื่อนๆดูดิ
แกะถ้วยนั้นน่ะ
ดูดิดูดิ กินยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ย โอ้เพื่อนๆดูดิแม่งเต็มโต๊ะไปหมดเลยไม่รู้จะกินอะไรก่อน อันนี้เป็นผักที่เขาให้เรามากินกับข้าวผัดนะเนี่ย ตอนนี้เราก็ยังไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่นะผักอะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มเขาก็จะให้มา2 ขวดกับอีก1 กระปุกแล้วนี่เป็นน้ำจิ้มปูดองนะ เดี๋ยวเราจะแกะน้ำจิ้มนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ทีมงานขอแต่ทิชชู่หน่อยร้อนมากเลย เดี๋ยวเราขอกระดาษทิชชู่จากทีมงานก่อนนะ ต้องขอโทษเพื่อนๆเลยนะที่เหงื่อแตกพอดีว่า เป็นคนอ้วนที่ เหงื่อออกค่อนข้างดี โอ้ยเหงื่อออกใส่แว่นเลย นี่นะเพื่อนๆน้ำจิ้มเขาก็จะให้เรามาเดี๋ยวเราแกะ
เอามือบังนี้ด้วย
นี่แกะนะเพื่อนๆ
อย่าให้หกนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาชิมอันนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเราอยากชิมเป็นอย่างแรกนะ นี่เพื่อนเขาเรียกก้างปูเอ้ยก้ามปูนะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม
กันเชียง
เอ้ยกันเชียงกันเชียงขอโทษทีมงานบอกมาว่ากันเชียงเราเรียกไม่ถูกนะ เดี๋ยวเราจะจิ้มน้ำจิ้มนี้นะเพื่อนๆยั่วๆนะเพื่อนๆใครดูดึกๆก็เสียใจด้วยนะเพื่อนๆต้องไปหากินร้านไม่รู้ปิดกี่ทุ่มนะ3 ทุ่มมั้ง
สองลูก
สั่งเขาส่งทั่วประเทศนะค่าส่งก็ว่ากันไปตามระยะทาง เดี๋ยวเราชิมก่อนเลยนะ เพื่อนๆร้อน รสชาติดีนะ ทีมงานเรานั่งยืนดูน้ำลายไหลเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้ไหมว่าตรงนี้มันกินได้ไหมถ้าคนไหน <coughs> คนไหนมีความเห็นว่ากินได้ไม่ได้คอมเมนต์มาหน่อยนะตรงเนี้ยเพราะว่าเรากินเราไม่กินอะ
อยากดูอย่างนี้
เรากินแบบนี้เลย ขอโทษด้วยนะเพื่อนถ้ามุมมาแบบ อร่อยใช้ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไป <coughs> นี่เพื่อน เป็นเมนูที่ ทุกคนน่าจะชอบนะ เดี๋ยวเราจะชิมเลยนะ ขออนุญาตใช้มือนะนี้บอกก่อนนะล้างมือมาแล้ว เราเลือกชิ้นไม่ใหญ่มาก นี่ เพื่อนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม วิ จิ้มน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มก็ให้เยอะมากเลยดูดิดูดิดูดิ ดูว่า เด้งสู้ฟันมาก โคตรดีเลยเว้ย สุดยอด เดี๋ยว ต่อไปเราขอชิมนี่นะ ข้าวผัดปู เขามีผักกับน้ำปลามาให้นี่นะ เดี๋ยวเราจะชิมแบบอุ้ย เดี๋ยวเราจะชิมแบบเน้นๆเลยนะ นี่นะนี่นะปูเน้นๆเลยนะนี่นะเพื่อนดูปูดิ ชิ้นโคตรใหญ่เลยอะ ตอนนี้ทีมงานเราหิวแล้วเพื่อน ดูดิเพื่อน ใครว่าออกกำลังกายเหนื่อยอย่างเดียวกินก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย คือดีมากอะข้าวผัดอะ หรือว่าหิวอะ โคตรอร่อยอะข้าวผัดอะ ต่อไปเป็นเมนูไฮไลท์ของเรานะ อันนี้คือไม่เคยกินมาก่อนเลยเว้ย เนี่ย ครั้งแรกในชีวิตเลยปะก็ว่าได้นะจำไม่ได้ว่าเคยกินบ้างยัง แต่คิดว่ายังไม่เคยกินนะ มันกินยังไงวะเนี่ย ทีมงานอันนี้กินยังไงเนี่ย เอาน้ำจิ้มใส่นี่เหรอ
เทน้ำปลาใส่ไปก่อน
อ๋อทีมงานกระซิบมาข้างหลังว่าเทน้ำปลาใส่ไปก่อน ใส่หมดเลยเหรอ
ราดไปประมาณครึ่งขวด
ทีมงานบอกว่าให้ราดไปประมาณครึ่งขวดนะเพื่อนๆมันคืออะไรเราก็ไม่รู้นะเนี่ย
น้ำปลากวน
มันคือน้ำปลากวนนะเพื่อนๆ ครึ่งขวดพอก่อนนะเพื่อน
ชิมน้ำปลาดิเป็นไง
เดี๋ยวเราชิมน้ำปลานะทีมงานกระซิบมาชิมน้ำปลา มันก็หวานๆนะ อ่ะลิ้นเรายังรสชาติเรายังไม่ติดโควิด นี่นะเพื่อน
เขี่ยก่อนให้มันมารวม
ๆนี่นะนี่นะเพื่อนๆไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย นี่นะนี่นะเรากลัวหกนี่นะนี่นะนี่นะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำจิ้มนะที่ทางร้านให้มาซีฟู้ดนะใส่ลงไปเลย อยากให้เพื่อนๆเห็นใกล้ๆมากเลยนี่นะโหเพื่อนๆดูดิ สุดยอดอะ ดูดิ เดี๋ยวเราจะซูดนี่นะนี่นะ เนี่ยเพื่อนๆ เราขออนุญาตดูดิ ดูดิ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  เดี๋ยวเราจะซูดให้เพื่อนๆเห็นนะ โอ้ no
ไง
<laughs> มีทีมงานทีมข้างหลังถามว่าเป็นไง เพื่อนโคตรอร่อยเลยอ่ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ ใส่กับน้ำปลาดองอ่ะ คือดีมากเลยอ่ะ คือมันดีมากเว้ยนี่ เดี๋ยวเราเทใส่ช้อนให้ดูนะ นี่นะเพื่อน มันอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยยังไม่ออก
จิกให้มันขาด
เดี๋ยวนะเพื่อนดูนะดูนะ <coughs> เพื่อนดูดิ ดูดิ ดูดิ ตามข้าวคำนึง แหลมแป๊ดไปเลย อร่อยมากเลยอ่ะเพื่อนๆ อันเนี้ย ชอบที่สุดเลยอ่ะ เนี่ยแนะนำให้สั่งนะ ชอบมากเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ นี่นะเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนะ <coughs> เราจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะว่า เชื่อว่าคนชาวชลบุรีพัทยารู้จักกันอยู่แล้วแหละ บ้านแกะปูอ่ะ อันนี้ก็บอกส่งทั่วประเทศนะ เนี่ย อันนี้ไม่ได้เขาไม่ได้รับจ้างรีวิวนะ นี่รีวิวให้เขาเฉยๆเนี่ย เพื่อนลองเข้าไปดูนะ บ้านแกะปู เบอร์โทร Facebook เขาก็นี่เลยนะ ตามชื่อนี้เลยนะ บ้านแกะปู นี่นะนี่นะ โอเคเพื่อนๆ ยังไงวันนี้ The Free Day ก็ขอไปก่อนนะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะว่านานๆทีจะมีคลิปอะไรมาลงให้เพื่อนๆดูนะ ยังไงวันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมนะ บ้านแกะปูนะเพื่อนๆ ยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะ <coughs> โอเค วันนี้เราไปก่อนนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ไปกินก่อนนะ